สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเช้ามื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดป้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข เลขไม่น่าลงทุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะชุดนี้เป็นเลขบ่น่าลงทุนชุดบนอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับล่างพี่น้องคะนอกจากสิมีเลขบ่น่าลงทุนหรือว่าเลขดับแล้วนะคะ ยังมีตัวเลขที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เล่าให้มาเม็ดเดียวเท่านั้นพี่น้องสำหรับไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ค่ะ ตัวเลขบ่น่าลงทุนของผู้ใหญ่ใจดีนะคะสิตรงสิตรงกับเลขที่พ่อแม่พี่น้องซื้อเอาไว้บ่หรือว่าจังใดนะคะชุดนี้เป็นชุดประหยัดต้นทุนเนาะค่ะเนาะตัวเลขสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าผู้ใหญ่คะวันนี้หนูก็มาติดตามเหมือนเดิมเลขไม่น่าลงทุน ค่ะ
จ้า
จ้าผู้ใหญ่
เอาเลยนะ
จ้า
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะ
แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปดค่ะ
เดี๋ยวเอาอีเอาชุดใหม่มามันก็ดูแล้วมันสองสามงวดมันไม่เข้าลองดูนะนี่เนี่ยหกหกหางเหมือนกัน
อันนี้ อันนี้เมื่อกี้นี่สูตรเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีทีนี้สูตรใหม่ค่ะ
ชุดชุดใหม่มันมันกับสองตัวไออันตัวนี้ไม่ไม่ต้องกลับตัวเลยตัวตรงๆที่บอกไปเนี่ย
จ้า
เอาเลยนะ
จ้า
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
แปดสี่เป็นโครงการหางเก่าหางนึงเนาะ
จ้า
เออมีตัวเนี้ยลองดูที่อันใหม่อันเนี่ยจะเข้าไว้สามงวดก็ไม่เข้าทำดูไว้แล้วนะ
ไอไอไอหกคู่นี้เป็นสูตรใหม่
ชุดใหม่ไม่ต้องกลับตัวเลย
สูตรใหม่ไม่ต้องกลับตัวเลย เอาแบบตรงๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แบบนี้เลย
บนล่างเนาะ อันนี้ บนล่างดับบนล่าง
เออ บนอย่างเดียว
สองสองสูตรนี้บนอย่างเดียวเหรอคะ
บนอย่างเดียวไม่มีล่างเลย
อืม จ้ะ
ถ้าใครชอบล่างก็เอาลงล่างได้ไม่มีได้นะ
โอ้ อันนี้เฉพาะบน
บนอย่างเดียว
ค่ะ ทีนี้ผู้ผู้ใหญ่มีไอ้เลขไอ้วิ่งไหม
วันนี้
วิ่งที่ตอนนั้นมันเข้า
งวดนี้มันจะเข้าป่ะ
ลองดูผู้ใหญ่มีไหมคะ
มัน มันมี เจ็ดกับศูนย์อ่ะ
วิ่ง วิ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์อันนี้บนอย่างเดียวเนาะ
วิ่งบนวิ่งบน บนอย่างเดียว
จ้ะ วิ่งเจ็ดกับศูนย์งวดที่แล้วนี่เราได้วิ่งไหมฮะ
งวดที่ ที่แล้วมันว่าอะไร เก้าพันหนึ่งหรือเปล่าที่บอกไป
อืมจ้ะผู้ใหญ่
มันออกอะไรนะออกเก้าศูนย์สามเนาะ
ใช่ค่ะออกเก้าศูนย์สามแล้วก็เก้าเก้าค่ะ
ใช่ใช่นี่มัน เจ็ดกับศูนย์นี่
ค่ะ เอามันก็มาอยู่เนาะ
มา
ค่ะ ฝันดีไหมคะผู้ใหญ่คะ
โอ้ย ฝันดีมันจะเข้าหรือเปล่า จะลองซื้อดูเนาะ
ฝัน ฝันยังไงฝันว่ายังไงเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ศูนย์แปดสองอ่ะ
อ้าวมันก็มันก็ติดศูนย์อยู่นะเนาะ
<laughs>
<laughs>
แต่ของจะลองซื้อดูกันเนี่ย
ฝันว่ายังไงคะเนี่ย
ก็ฝันเห็นตัวเลขกันเนี่ย
โอ้ฝันเห็นตัวนี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่ามันเข้าไปเข้าแล้วฝันมันมันไม่ค่อยแน่นอนมันไม่ค่อยเข้าลึกไง
ค่ะ จ้ะ ก็ลองดูเนาะค่ะผู้ใหญ่
ใช่
ค่ะ เอาเดี๋ยวหนูจะทวนตัวเลขก่อนนะ
นะ
เลขดับชุดนี้เนาะอ่าหนูจะทวนสูตรเก่าก่อนนะคะสูตรเก่ามีหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดสี่สี่แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ
เออ จ้ะ
อันนี้ชุดบนอย่างเดียวแล้วก็มีสูตรใหม่สูตรใหม่นี้เป็นตัวตรงเลยก็จะมีสามศูนย์สี่เก้า ห้าหนึ่งหกสามเจ็ดสองแล้วก็แปดสี่นะคะ
จ้ะ
จ้ะ ส่วนเลขวิ่ง วิ่งบนอย่างเดียวหลักเจ็ดกับหลักศูนย์ค่ะ ค่ะแล้วก็
ก็ก็
หืม
นี่นี่ก่อนหน้า ก่อนหน้าเองโทรโทรมาไง
หืม
เจเจเจมาใหม่
เอาขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะวันนี้
จ้ะจ้ะ
จ้ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะผู้ใหญ่
จ้ะจ้ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้ะ
จ้า สรุปนะคะตัวเลขแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะเลขดับสุดนี้เป็นดับบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างนะคะมีสองสูตรพี่น้องคะสูตรเก้านี่สิกับตัวพร้อมแต่ว่าสูตรใหม่นี่ให้เป็นตัวตรงนะคะแต่ว่าย้ำว่าเป็นเลขบ่น่าลงทุนสูตรบนอย่างเดียวนะคะเอาเอามาเบิ่งนะคะสำหรับสูตรเก้านะคะ อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดสี่สี่แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเป็นเลขบ่น่าลงทุนนะคะเลขไม่น่าลงทุนบนนะคะหรือว่าเลขดับนะคะบันนี้สูตรใหม่พี่น้องคะสูตรใหม่เป็นตัวตรงเลยนะคะสามศูนย์สี่เก้าห้าหนึ่งหกสามเจ็ดสองแล้วกับแปดสี่นะคะ ส่วนตัวเลขวิ่งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งบนนะคะเจ็ดกับศูนย์พี่น้องเด้อบนนะคะเจ็ดกับศูนย์มานี่อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะเราว่าเราฝันเห็นตัวนี้เม็ดเดียวคือศูนย์แปดสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อผิดถือบ่ว่ากันนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องคะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งสุดนี้เป็นเลขบ่น่าลงทุนนะคะเลขดับบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขเลขไม่น่าลงทุนนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ